วันนี้เรามาคัดเลือกผลิตภัณฑ์กันเราคัดเลือกไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้หมวก นะครับ หมวกในการทำการตลาดนะครับ หมวกนี้นะครับเป็นปอกล้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถทำการตลาดได้ ส่วนเรื่องต้นทุนและราคาเราอุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกตอนช่วงท้ายๆกันแล้วกัน บ้านเราไม่แพงแน่นอน ไปขายต่อได้ซื้อแล้วก็ไปขายต่อได้ด้วย เรามาอยู่กับวิสาหกิจชุมชน เรามาอยู่กับ SME นะครับ
นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆ การเก็บชายหมวกให้เรียบร้อย
เราก็มาดึงให้เรียบร้อย
ผมน่าคิดดูว่าสมมติว่าเราเอาไอ้เชือกกล้วยนี่นะไปสานเป็นรองเท้า แต่ตรงกลางเนี่ยยัดไส้ด้วย ยางพารา เศษยางพารา เพื่อกัน ไอ้เรื่องสุขภาพรองช้ำเนี่ยแต่ว่าเป็นการสานหุ้ม อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้
ตัดเลย ไม่ยกมาเลยเหรอ
ตั้งแต่เริ่มต้นการทำแล้วก็การเก็บ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จอีกทีนึง
ฝอย
ตัดเป็นชิ้นน้อยๆสี่เหลี่ยมผืน
เอายิงดีไหม
เออเอากาวยิงเลยอยู่
เราเอากาวยิงหรือจะเอาเข็มเย็บดี
หลอดกาแฟอ่ะเขาก็ตัดอย่างนี้แหละ
ที่นอน
นี่เนี่ยตัดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปทำ หมอน ขาย หมอนข้างหมอนหนุนเนี่ยครับเนี่ยหลอดกาแฟแข็งกว่านี้อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกรองเท้าอะไรนะพี่
รองเท้ากันรองช้ำ
รองเท้ากันรองช้ำโดยพรมห่วงพรม
ใช่ห่วงพรม
ห่วงพรมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะประยุกต์นะครับ โดยใช้ปอกกล้วยมาผสมผสาน เพื่อให้ เกิดการมีดีไซน์ และก็สามารถที่จะแตกต่างจากคนอื่นได้ ซึ่งก็จะเป็นแตกต่างจากในตลาด เพราะส่วนใหญ่แล้วในตลาดไม่มีที่จะทำแบบนี้แบบผสมผสาน แต่นี้เราใช้แบบผสมผสานมีที่เดียวในจังหวัดพิจิตรสินค้ารักษาสุขภาพของร่างกายได้ของเท้าได้
ตัดเล็กๆก็ยัดเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ขายคู่กับ ไอ้สปาครับสำหรับนอนสำหรับคนนอนกลาง
อ๋ออันนี้
คู่กัน
เป็นไอเดีย
อะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม
เป็นไอเดีย
เป็นไปได้เนอะ
เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องทิ้งไงวัสดุที่เหลือใช้หรือว่าที่เสียแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้
เป็นมูลค่าเพิ่มด้วย
เป็นมูลค่าเพิ่มทุกท่านครับ อันนี้คือสินค้าที่ คืออันเนี้ยทิ้งเยอะมากนะครับ เป็นมูลค่าเป็นต้นทุนทั้งนั้นเลย นะครับ ตรงจุดนี้เองก็ผมก็มองว่าเป็นไอเดียที่นำเสนอได้ดีเนาะอาจารย์เนาะเป็นไอเดียที่ผมมองว่ามีประโยชน์สำหรับกิจการนะครับ
แล้วอย่างหนึงไอ้อย่างที่ผมบอกว่าเอากลิ่นนะครับ เพราะอย่าง
ของบอยนะ
อย่างของบอยอ่ะมันมีกลิ่นบุญนาคใช่ไหมซึ่งมันจะบ่งบอกถึงความเป็นพิจิตรได้แบบดีเลยอ่ะแล้วเนี่ยเป็นปอกล้วยของเรา มันเล่าเรื่องว่าความเป็นพิจิตรได้แบบสมบูรณ์แบบได้
เนี่ยมันตก2 เดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่เป็นลา
เอาเนี่ยอ้างอิง
อืม
อ้างอิงจริงๆเขียนวันที่ไว้เขียนวันที่ไว้
เนี่ย มีวันที่อยู่มีแต่ยังไม่ได้ใส่แค่นั้นเอง
มีใช่ไหม อ่า ครับครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเราเอามาพอเราเอามาปุ๊บเหมือนเหงื่อมันออกในถุงอะไรมันก็ไม่เป็นลาเนี่ยลองมาเปรียบเทียบกันดูเนี่ยยังขาวอยู่เลย
ถ้าเอาหมอนนะกับไอ้นี่ผสมกับดอกบุญนาไอ้กลิ่นนะได้5 ดาวเชื่อ เรา
บอกอ่ะก็บอยมันยังบอกเลยบอกว่าพี่นกทำหมวกเดี๋ยวผมจะเอากลิ่นนั่นให้ ผสมผสานกัน
กินบุญนาค
<laughs> กลิ่นบุญนาค
จดวิสาหกิจชุมชนซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาอยู่
ครับ
เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ผมบอกว่าจดไว้เลยเผื่อจะเข้าโครงการของพิจิตรเพราะนครสวรรค์อยู่ในโซนพิจิตรใช่ไหม
ครับวิสาหกิจเนี่ยมันก็ต้องมีรูปแบบของกลุ่ม
เออแต่ผม
ใช่ไหมก็ต้องมีการประชุมกลุ่มต้องมีขั้นตอนนู่นนั่นนี่เยอะแยะ
แต่ถ้าไปพาณิชย์คือง่ายเลย
แต่ถ้าไทยพาณิชย์คือส่วนตัวไง
ก็คือไปจดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาพัฒนาต่อยอดเอา
เดี๋ยวนี้รัฐบาลก็จะส่งเสริมให้
อืม
จดเป็นทะเบียนพาณิชย์ซะส่วนใหญ่
ก็คือผลักดันเข้าโครงการอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในกิจการที่จะมาสนับสนุนแล้วอย่างพี่นูก็ไม่ต้องเครียดแล้ว
อืม
เออเข้าใจว่าเฮ้ยจะไปยังไงต่อจะยังไงต่อมีโครงการอะไรไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้จดอะไรเลย
อืม
มันเป็นการพัฒนากลุ่มนะครับพัฒนาเพราะว่าให้มัน
ไปจดพาณิชย์ไปก่อนเลย
เดี๋ยวถ้าจดปุ๊บ ก็โครงการต่างๆก็เข้าครับ
ค่ะ
เข้าเพราะว่าเขาก็จะมีโครงการต่างๆเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีสองหมวกหมวกหนึ่งคือวิสาหกิจชุมชนครับอีกหมวกหนึ่งก็คือเป็นทะเบียนพาณิชย์
อือฮึ ทะเบียนพาณิชย์นี่คือส่วนตัวเอกชน
ส่วนใหญ่ อ่าอ่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้าอุตสาหกรรมนะเดี๋ยวนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทะเบียนพาณิชย์
พาณิชย์